สวัสดีค่ะ สาวหมอนเมียบียอนมาแล้วจ้า มื้อนี้ตื่นกันแต่เช้า ตอนนี้ก็จะ 10 โมงเช้าแล้วจ้า มาเริ่ม EP แรกนะคะ สิเริ่มทำไข่กระทะให้สามี ให้หมีน้อยเพิ่นกินได้เบิดค่ะ บ่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารหยังที่เมียเฮ็ดให้เพิ่นกินได้เบิด มาเบิ่งส่วนผสมกันจ้าว่ามีหยังแหน่ จะมีไข่ปลามั้ง หนักมากเลยอะ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เฮาก็สิเอากุนเชียงลงไปทอดจ้า ทอดให้มันสุกนะคะเนาะ รอแป๊บนึงจ้า เดี๋ยวถ้ามันสุกก็เอาขึ้นมาพักไว้ แล้วก็สิทอดหมูยอต่อจ้า เพื่อที่จะเอาไว้โรยหน้าไข่กระทะของเฮาจ้า น้ำมันนี่แหละ เพราะว่ายังเพิ่งใช้ทอดกุนเชียง ใช้ด้วยกันได้อยู่ เปิดไฟให้มันร้อน กระทะร้อนแล้วเราก็สิตอกไข่ใส่แบบนี้จ้า แล้วก็สิให้ไว้ให้มันร้อนขึ้นมาจักหน่อยจ้า มาปิดไว้ซะก่อนจ้า ฝาหม้อมาปิดไว้แป๊บหนึ่งให้มันสุก เดี๋ยวมาดูกันจ้า เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟพี่หมีกันจ้า สวัสดีพี่หมีน้อย บียอน Varsågod. ยกมือค่ะ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ตอนนี้ Varsågod ni spisa. Tre. รสชาติเป็นไงบ้างบียอน อันนี้ อร่อย สิ
Jeg spiser.
บาทะอร่อย